ชุดนี้สวยมากเลยอ่ะ
ชุดนี้นี่มันสวยตรงไหนอ่ะ คันก็คัน ดูดิ คันมากเลยอ่ะ ยุบยิบไปหมดแล้วอ่ะ สวยเหรอ
ถึงชุดจะเก่าแต่พอพี่เพชรใส่นี่สวยพริ้งขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ครับสวยที่สุดในสามโลกเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ ถ่ายกันดีกว่านะ
มา เลยครับจัดท่าจัดท่าเลยครับจัดท่า
โชว์ผ้าหน่อยนะ
ได้ใช่ไหม
อ่า
เข้ากับพี่เพชร
นะครับอ่ามองกล้องนะครับยอดจริง
เอาแบบเห็นกว้างๆบ้างไหม
กว้างนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด เพชร ใคร ใครเอาชุดนี้แกใส่
เดี๋ยวแม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ
แกแม่
โอ๊ยเพชรแสบแม่ เพชรแสบ
ใจเย็นค่ะ นอนนอนนอนพอแล้ว
แกไม่ได้แกยุ่งอะไร
แม่เดี๋ยวอะไรของแม่เนี่ยอะไร
แม่ แกใช่ไหม ที่เอาชุดนี้ให้ลูกฉันใส่
เพชรไม่เข้าใจอ่ะทำไมจะใส่ไม่ได้อะคะ
เพน เพน
เข้าใจหรือยังว่าทำไมสมองแกเนี่ยมันหนามากใช่ไหมปัญญาแกนิ่มเหรือไง ชอบสร้างแต่เรื่องให้ฉันโมโหอยู่เรื่อยแกเนี่ยมันน่านะ
นะครับ นี่เป็นความคิดของผมเองครับ เพนไม่เกี่ยว
ฉันไล่แกออก ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไปจากที่นี่ด้วย ไปสิ นางดาว
ขา
แกไปถอดชุดนี้จากนางเพชรแล้วเอาไปเผาทิ้งเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะค่ะ ไปค่ะคุณเพชรคุณเพชรไม่ต้องถามอะไรแล้วค่ะไปเถอะค่ะโอ้โห ไปค่ะไปค่ะถอดออกเลยนะคะ
ลาก่อนนางเกสร
อย่านะ ผมขอ
อย่ามายุ่ง คุณออนสั่งมาฉันก็ต้องทำ
เสียดายชุดนะครับชุดสวยๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ
เอาขึ้นมา
ถ้าน้าไม่เอาแล้วเนี่ย ผมขอนะครับ
ไม่ได้เอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะฉันไม่ให้แก
เฮ้ย
ไม่
อย่านะครับ
ฉันไม่ให้
อย่า
เอามาเอาขึ้น
เอะอะไรกัน เธอเอาชุดนี้มาจากไหน
คือ
ฉันถามว่าชุดนี้เธอเอามาจากไหน นี่ทำอะไรกันเนี่ยฮะ ฮะ จะทำอะไรชุดนี้นางดาว
คุณออนสั่งมาให้เผาชุดนี้ค่ะ